สวัสดีจ้าพี่น้องปองปาย อ่อมไก่ยายน้อยเสร็จแล้วจ้า มาจ้าทุกคน กินข้าวนำกันจ้า เป็นตาแซ่บแต่แซ่บจ้ามามาจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน มามามาจ้า กินข้าวกับยายน้อยจ้า ยายน้อยพากินข้าวกับอ่อมไก่จ้า อ่อมไก่ใส่ผักเยอะๆมีประโยชน์จ้า อืม ไปเที่ยวข้างนอกมาหลายมื้อเนาะจ้ะ บ่ได้กินอาหารไทยเด้ กินแต่อาหารฝรั่งโหย กลับมาจัดการเลยอ่อมไก่อ่อมแบบรวดเร็วทันใจ เบิ่งตอนไก่นะจ้ะ ตอนไก่ก็เอาแบบ ใหญ่ๆเลย อืม สดน้ำเนาะ หวาน หวานใส่ผักหลายๆนะจ๊ะ แซ่บขนาด อืม ทำเองกินเอง มันก็แซ่บจังสิล่ะจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะเนาะ อืมแซ่บ ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะ กินง่ายๆอ่อมไก่ใส่ผักเยอะๆ ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ยายน้อย ใส่เห็ดด้วยนะคะทุกคน อืม แซ่บ ใส่ผักหลายๆเนาะจ้ะ มีผักอย่างเขาก็ใส่ลงไปเลยเพราะมันเป็นอ่อม แล้วก็ใส่พริก บ่มีแบบพริกเลยจ้ะมันไม่มีสีสันเลยเนาะกินว่าเผ็ด อือหือ ไก่ก็ออกแบบตอนใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะอย่างว่าติ เวลาเขาสับไก่นะจ้ะ เขาอยู่ตึกเนาะ เขาบ่ได้อยู่เป็นบ้าน คนข้างล่างเพิ่นก็ได้ยินจ้ะ เขาต้องให้เกียรติเพิ่นจักหน่อยเนาะ อือหือ แซ่บ น้ำอ่อม แซ่บคักจ้ะเพื่อน เติมผักอีกก่อน เติมผักอีกเนาะ กินเป็นหม้อเลยจ้ะ ให้หายอยากเลยมื้อนี้ พริกจ้ะเพื่อน ให้หายอยากไปเลย มาอีกแล้ว เห็ด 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 ได้เห็ดมาจ้ะ เห็ด เห็ดเหลืองเนาะ หมู่เพิ่นไปเก็บมาเพิ่นเลยเอามาฝากจ้ะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ เดี๋ยวเห็ดก็ออกแล้ว เดี๋ยวยายน้อยก็ไปหา อืม อืม คักขนาดจ้ะ กินข้าวนำกันเนาะจ้ะเนาะ แจ่วบองก็มีนะคะ แจ่วบอง ทำเอง อืม แซ่บคักจ้ะเพื่อนๆ กินนอกบ้านเนาะ นอกบ้านคือระเบียงบ้านของยายน้อยจ้ะ แมงวันก็เลยมาเนาะ มันหน้าฮ้อน หน้าฮ้อนแล้วก็เพิ่นก็ได้กินแจ่วบองยายน้อยจ้ะ ก็มา อืม คักขนาดจ้ะ ซดน้ำนะจ้ะ ใส่บักบวบ บวบฝรั่ง อืม มีนี่นำเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่คือ คืออ่ะเชอร์รี่ เชอร์รี่เมืองสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ หน่วยใหญ่บ่จ้ะ โอ้ย คักขนาด อื้อหือ หวานกรอบ ชื่นใจคัก เบิ่งหน่วยเนี่ยจ้ะ เพื่อนๆ อืม อื้อหือ แมงวันกลับมา เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งจ้ะ อ่อมไก่ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยจ้า ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่เขามาอ่าสวัสดีทักทายยายน้อยด้วยจ้า มื้อนี้ยายน้อยอันชวนกินข้าวกับอ่อมไก่เนาะ แล้วก็มีเนี่ย ของแกล้มนี่จ้า ขอบคุณอ่าที่เขามาให้กำลังใจได้จ้าเด้อ อุ้ยแมงวันหลายคัก สวัสดีค่ะ